ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับอ่า mini Myamp นะครับผม จาก lovephoneshop นะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับว่าลำโพงตัวนี้นะครับจะสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็ภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ลองมาแกะดู ภายในกล่องก็จะมีสายชาร์จนะครับ ก็มีสาย audio หนึ่งเส้น ก็มาพระเอกของเราเลยครับ เป็นลำโพงครับ ด้านนี้สวิตช์เปิดปิดนะครับ นี่เป็นสาย audio เอาไว้เสียบ input ตัวนี้ ตัวนี้ปรับเสียงเบสเสียงแหลม แล้วก็ปรับความดังค่อยนะครับผม ส่วนด้านหลังอันนี้เป็น ที่เสียบสายชาร์จ หรือว่าไอ้ที่เสียบสาย power นะครับ เอาไว้ต่อกับ power bank ก็ได้ หรือว่าท่านใดที่มี ยู เอส บี adapter ก็มาเสียบเล่นได้ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดไม่มีเราก็สามารถใส่ถ่านได้นะครับ จะเห็นน็อตตรงนี้นะครับ ให้เราไขไขออกก่อนนะครับ จะมีถ่านให้ใส่อยู่สามก้อนเป็นขนาด เอ เอ นะครับผมนะครับ อ่า เปิดสวิตช์ อ่า ไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง เสียบเข้าไปเลยปุ๊บ ก็มาเสียบเข้ากับโทรศัพท์เลยนะครับ อ่านี่ผมยังไม่ได้เปิดเสียงนะครับ อ่า มีเบาเสียงนะครับ นี่ปรับเบสนะครับ สามารถ สามารถปรับแต่งเสียงได้นะครับผม ตัวนี้ถือว่าเสียงค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เราเราสามารถอ่า adjust เสียงหรือปรับเสียงได้นะครับ ให้มัน ทุ้มแหลมตามที่เราต้องการนะครับผม การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากครับ เพียงแต่ต่อสาย audio เข้าไปที่เครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ อ่า เนี่ยครับ ต่อสาย audio นี้เข้าไปเลย แค่นั้นเองนะครับ ใช้งานง่ายครับผม แล้วก็พกพาสะดวกเครื่องไม่ใหญ่มากนะครับ ครับ ครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามการชมรีวิว การใช้งานสินค้าครั้งนี้นะครับ ของ lovephoneshop นะครับ ขอบคุณมากนะครับ